อีกรุ่นหนึ่งครับที่หลายคนเฝ้ารอคอยมาอย่างยาวนานก็คือ W800 ของ Kawasaki คันนี้นี่เองครับ นี่คือสปอร์ตคลาสสิกนะครับเครื่องยนต์ 2 สูบเรียง ขนาด 800 cc Single Overhead Camshaft 8 วาล์วหรือว่า 4 วาล์วต่อสูบ ระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับไม่มีหม้อน้ำแต่ประการใด นี่ก็คือสปอร์ตคลาสสิกที่หลายคนนั้นเฝ้ารอคอยมาอย่าง ยาวนาน
Relive the days of old with the beautiful W800,
ว่าเมื่อไหร่นะ ครับจะมีการนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทยเสียที
a nostalgic link to the past with modern-day technology.
หลายคนสอบถาม เข้ามาครับว่า ในปีนี้ จะมีโอกาสได้เห็นเจ้า W800 คันนี้ในเมืองไทยหรือเปล่าต้องบอกกับคุณผู้ชมอย่าง
The new W800 is showing real Kawasaki heritage,
นี้นะครับว่า ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานั้น Kawasaki ไม่มีความมั่นใจกับตลาดในเมืองไทยเกี่ยว
paying tribute to the classic W1,
กับรถสปอร์ต
which was introduced in 1966.
คลาสสิกเช่นนี้ จนกระทั่งนะครับในช่วงปลายปีที่ผ่าน มา
Retro bikes don't get any better than this.
หลังจาก ที่ Triumph ได้มีการปรับลด ราคาลงไปของตระกูล Bonneville ด้วยราคาที่หดหายไปมากกว่า 2-3 แสนบาทใน
The level of finishing and the craftsmanship exposed in the design of the W800 are remarkable.
แต่ละรุ่นนั้น ทำให้เกิดกระแสจับจองกันอย่าง มากมายถล่ม
Love is poured into every little detail that constitutes the new world equivalent of pure riding pleasure and freedom that man experienced in days long gone.
ทลาย กว่า 500 คันนะครับในช่วงงาน Motor Expo ปลายปีที่ผ่านมา และด้วยยอดจับจองที่สูงมากมาย ขนาดนี้นะครับทำให้ Triumph ต้องมี การปรับระยะเวลาในการส่งมอบรถที่ยาวนาน ถึง 7-8 เดือนเลยทีเดียว
The new bevel-driven parallel twin creates a motorcycle with strong, smooth torque and power feeling.
ดังนั้นนะครับ Kawasaki เองก็ได้เห็นแล้วครับว่า ถ้ามีการ วางราคา ที่เหมาะสมกับรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสสิกเช่นนี้นะครับ
Contributing towards this new constant level of usable torque
น่าจะมีโอกาสแจ้งเกิดใน เมืองไทยอย่างแน่นอน
is the change for the W800 to fuel injection.
นี่คือกระแสของสปอร์ตคลาสสิกที่เกิดขึ้นในช่วงปลายปี ส่งผลให้หลายๆค่าย
The fuel injection system has been designed to be both efficient
จับตามองเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะยามาฮ่านะครับหลังจากวางจำหน่าย
and stylish.
SR 400 เมื่อปีที่แล้วทำยอดขายได้อย่างมากมายเกินความคาด
High-quality components have been used all over to make the W800the best-looking and most genuine retro classic bike available on the market.
หมายเช่นกัน ดังนั้นนะครับผมจึงมีความคิดว่า ผู้บริหารของ Kawasaki ในยุคนี้ น่าจะมีการปรับเปลี่ยนนโยบายใหม่ โอกาสที่เราจะได้เห็น
From the embossed W logo on the fuel tank
W800 มาโผล่ที่เมืองไทย ในราคาที่เหมาะสมนั้น
to the seat lining and exhaust curves,
จึงมีโอกาสเป็นไปได้มากขึ้น เมื่อเห็นชัดเจนแล้วครับ
every detail has been under scrutiny of designers and engineers,
ว่า ทั้ง Triumph และก็ Yamaha สามารถเดินตลาดได้อย่าง ดีกับรถสปอร์ต
all wanting to give you the best biking experience possible.
คลาสสิก ปัญหา ก็อยู่ที่ว่านะ ครับ Kawasaki นั้นจะมีการนำเข้า หรือจะเป็นการใช้ ไทย
Forget about your everyday hassles and get in touch with the real biker within you.
นะครับตั้งไทย เป็นฐานผลิต ซึ่งจะทำให้ ราคารถนั้นมี ความแตกต่างกันอย่างมากมาย ถ้าโชคดีครับ
Get on the W800.
W800 อาจจะมาตั้งฐานผลิตในเมืองไทย และจำหน่ายในราคาที่หลายคนนั้นคาดไม่ถึง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปในอนาคตนั้นติดตามกันให้ดีๆ เพราะว่านี่คือก้าวย่างครั้งใหม่ของ Kawasaki ครับ